คำเตือน ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติ
จ้ะ
คำเตือน ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติ
ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติแฮ่ระบบ smart home ดีเหลือเกินตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรไม่ตัวอะไร โอ้ มา เอ๊ะมันคืออะไรนะมนุษย์โอเคฮะคราวนี้มันจะไม่งับเราใช่ไหม ว้ายมันงับมันมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับเกม Hytale อีกรอบหนึ่งนะครับผมแทงก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันต่อนะฮะซึ่งในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มปลูกผักปลูกพืชกันสักหน่อยละกันนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยฮะแหล่งอาหารของเราเนี่ยฮะมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่โอเคป่ะฮะแล้วตอนนี้ฮะอ่ะแอบนิดนึงนะฮะนี่จึ๊บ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 นี่ครับจึ๊บจึ๊บเย้ ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่นิดนึงนะฮะน่ารักคือคลิปช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะพอดีเราแบบรีบทำคลิปนิดนึงนะฮะก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาแต่งตัวนะครับคราวนี้มันก็แบบอ่ะมันดูคล้ายๆเหมือนแบบ skin Minecraft ไหมแบบเด็กยุคช่วงประมาณ10 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยฮะเหมือน skin Minecraft ยุคนั้นมากเลยนะใส่หูฟังนะฮะแล้วก็แบบอ่ะใส่แว่นสักนิดนึงนะฮะโอเคคราวนี้ฮะเรามาเริ่มปลูกพืชกันเลยดีกว่านะฮะคราวนี้เราใส่ชุดเกราะคืนนิดนึงนะฮะโอเคมันใส่ยังไงนะแป๊บนึงนะฮะมันกด shift แล้วใส่ไม่ได้เหรอ ปกติ Minecraft เนี่ยเวลาเราจะใส่ใช่ไหมเรากด shift แล้วเราก็กดคลิกซ้ายได้เลยมันก็ควรจะใส่ได้ป่ะทำไมมันใส่ไม่ได้อะฮัลโหลโอเคครับ double click มั้ง double click double click double click ใช้ double click ฉลาดฉลาดนะเพิ่งสังเกตอีกหนึ่งอย่างฮะคราวนี้ฮะพอเวลาเราใส่ชุดเกราะเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมฮะด้านล่างนะฮะเลือดของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันอย่างตอนแรกเนี่ยเรามีเลือดเท่าไหร่เรามีเลือดแค่100ถูกต้องป่ะคราวนี้พอเราใส่ชุดเกราะพวกนี้ปุ๊บเนี่ยฮะเลือดของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น น่าสนใจมุมด้านซ้ายบนเนี่ยฮะมันก็จะเขียนอยู่ใช่ไหมว่าโอเคฮะบวกเลือด5นะบวกเลือด9บวกเลือด4บวกเลือด7โอเคครับก็ดีคราวนี้ฮะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของในตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเราฝากแปะไว้อย่างนี้อ๋อฮะซึ่งก็ไอ้ดอกนี้ผม <laughs> ไอ้เจ้าดอกไม้อันนี้ผมก็ <laughs> ดอกไม้อันนี้ก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรบางทีภาษาไทยพูดสั้นไปมันก็แบบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฟาร์มกันเลยแล้วกันนะฮะซึ่งการทำฟาร์มฮะเราจำเป็นต้องใช้ Farmer Workbench อันนี้ก่อนคราวนี้ฮะเราใช้ตัวนี้ก่อนเลยฮะโฮนะฮะกด craft นะฮะแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์ในการทำสวนมาโอเค เราทำสวนบริเวณตรงไหนดีฮะเรามาทำฟาร์มตรงนี้ชั่วคราวกันดีกว่านะฮะซึ่งเราจะพรวนดินนะฮะแบบนี้โอ้ไม่ต้องกดค้างด้วยฮะเราก็คลิกขวาคลิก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 แบบนี้มาทดลองกันดีกว่าฮะว่าน้ำมันจะทำคล้ายๆ Minecraft หรือเปล่าคือเวลาเราทำฟาร์มมันต้องแบบมีความชื้นไหม1 2 3 4 5ลองดูฮะอาจจะคล้ายๆ Minecraft นะฮะ <laughs> มังอันนี้คือพื้นดินมันชุ่มชื้นแล้วถ้าไม่ชุ่มชื้นมันจะเป็นยังไงฮะ เฮ้ รู้สึกพื้นดินมันเหมือนกันเลยนะฮะโอเคครับด้วยความที่ว่าน้ำ infinity เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ดังนั้นเราอุดแบบนี้ไปก่อนละกันนะฮะแล้วเราก็ ถังน้ำอยู่ไหนเดี๋ยวถังน้ำหายอีกนะฮะหายทั้งเกม Minecraft แล้วก็หายทั้ง Hytale เราเอาบล็อกน้ำเนี่ยฮะมาไว้ประมาณแถวๆนี้ก่อนละกันนะฮะเนี่ยดูดิเห็นป่ะเวลาเราปลูกพืชเนี่ยฮะมันเนี่ย farmland มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละนะฮะแปลงผักก็ได้เนี่ยแปลงผักของเราเนี่ยฮะมันไม่มีเรื่องของความชุ่มชื้นเลยเหรอ อ้าวโอเคฮะมันมี item อันนี้อยู่เหมือนกันนะมันเรียกว่า watering can นะฮะก็คือเหมือนบัวรดน้ำซึ่งเราจะเป็นต้องใช้เหล็กนะฮะอ๋อ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราใช้บัวรดน้ำเนี่ยฮะพืชของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตเร็วขึ้น 2.5 เท่าโอ้ก็ดีเราสามารถทำเล้าไก่ได้ด้วยเหรอเหรอ <laughs> สุดยอด ผมไม่รู้นะว่าเล้าไก่มันมีประโยชน์ยังไงนะแต่ก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะฮะแล้วมันมี item อะไรอีกฮะกับดักปลาเผื่อแบบเราอยากจะกินปลาเป็นอาหาร โอเคอ่ะก็ดีก็ดีฮะแต่มันต้องใช้เหล็กนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะเรายังไม่มีเหล็กเลยสักก้อนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยทำคราวนี้ฮะการที่เราจะปลูกพืชเนี่ยฮะเราจำเป็นต้องมีเมล็ดก่อนถูกต้องป่ะฮะเมล็ดผมจำไม่ผิดนะเราเคยมีเมล็ดอยู่เหมือนกันละมั้งอันนี้ข้างล่างมันคืออะไรฮะมันคือลาวามันคือไฟใช่ไหมฮะดีมากฮะแล้วฝนก็ตก <laughs> เป็นโตคราฟที่มหัศจรรย์เหลือเกินนี่ตอนนี้ฮะเบื้องต้นเรามีเมล็ดแค่นี้นะฮะ wheat seed อ่ะดังนั้นฮะเราเอาออกมาก่อนละกันนะฮะเรามีเมล็ดเพิ่มเติมอีกไหมดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีโอเคเราก็ปลูกแบบนี้ไปก่อนนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะโตเมื่อไหร่คราวนี้ฮะเราไปซื้อเมล็ดเพิ่มเติมกันสักหน่อยละกันซึ่งเรามี Essence of Life อยู่แป๊บนึงนะฮะ Essence of Life นี่ฮะเรามีเจ้าสิ่งนี้อยู่ มันคือหน่วยเงินนะฮะที่สามารถทำให้โลกของเรามีชีวิตชีวามากขึ้นได้เราสามารถซื้อเมล็ดได้นะฮะเราเอาเป็นเมล็ด wheat ละกันเนาะน่าสนใจฮะเอามาสักประมาณ 20เอามาให้หมดเลยป่ะคราวนี้เนี่ยฮะเมื่อกี้เห็นป่ะฮะดินของเราเนี่ยมันมีสีเข้มเนี่ยเห็นป่ะมันมีสีที่เข้มกว่าปกติเพราะว่าเมื่อกี้ฝนมันตกไง อย่างน้อยนะฮะเราก็ได้คำตอบว่าไอ้เจ้าบ่อน้ำเนี่ยฮะมันไม่ได้จำเป็นกับการปลูกพืชของเราดังนั้นเราเอาบ่อน้ำตรงนี้ออกมาเลยละกันแล้วเราพรวนดินเพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะ คีย์บอร์ดไม่ดีแล้วขอโทษนี่ฮะเราก็จะทำแปลงใหญ่ๆแบบนี้ชั่วคราวนะฮะและจากข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะพอเราพรวนดินเอาไว้แบบนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดสมมุติเราไม่ปลูกอะไรเนี่ยมันก็จะกลับกลายเป็นดินเหมือนเดิมดังนั้นฮะเราก็จะปลูกพืชแบบนี้ไปเลยโอ้เย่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 เป็นการพรวนดินที่เพลินมากนะฮะคราวนี้ฮะเราก็เหมือนเล่น Harvest Moon นิดนึง <laughs> มันเหมือนเล่น Harvest Moon มากเลยนะฮะเด็กรุ่นใหม่รู้จัก Harvest Moon ไหมอะ Harvest Moon ยังมีอยู่ป่ะเหมือนเล่น Stardew ก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเราสามารถซื้อเมล็ดได้ถูกต้องป่ะฮะเรามีเมล็ดพืชเยอะมากนะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาโตเท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในเกมซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าเราควรจะกินอะไรเป็นอาหารนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตาม wheat เนี่ยฮะมันก็คือเป็นอาหารพื้นฐานของทุกเกมอยู่แล้วดังนั้นอ่ะ wheat ก็เอามาแล้วกัน
คำเตือน ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติ
จ้ะ
คำเตือน ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติ
ห้องเซิร์ฟเวอร์มีความร้อนผิดปกติแฮ่ระบบ smart home ดีเหลือเกินเนี่ยฮะเรามีพืชแล้วก็เราก็มีผักแบบนี้ถูกต้องป่ะฮะเราสามารถทำอะไรกับพวกนี้ได้บ้างเอามาทำอาหารเหรอไหนดูซิ ทำอาหารก็ยังทำไม่ได้อ่ะกินไปเลยแล้วกันนะฮะมันเกะกะเหลือเกินอ่ะเรากินไปก่อนแล้วผมเพิ่งรู้อีกหนึ่งอย่างฮะปกติถ้าเราเล่น Minecraft เนี่ยเรากด F3 เพื่อดูข้อมูลในเกมใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดเรากด F7 เนี่ยฮะแล้วเรากด F7 อีกรอบหนึ่งเนี่ยฮะมันจะมีข้อมูลที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะฮะอ่ะมีข้อมูลอะไรบ้างอ่ะ มีว่าแบบตอนนี้เราอยู่โลกที่เท่าไหร่นะฮะพิกัดที่เท่าไหร่ใช้แรมเท่าไหร่สังเกตว่าเกม Hytale เนี่ยฮะจะใช้แรมน้อยกว่าเกม Minecraft นิดนึงนะฮะเพราะว่าอะไรผมเพิ่งรู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันใช้ภาษา C++ มั้งนะฮะก็คือเขียนเกม Engine ขึ้นมาเองเลยต่างจากเกม Minecraft เขาเขียนใน Java ถูกต้องป่ะฮะคราวนี้คือตัว Client เนี่ยฮะก็คือพอเราเขียนด้วยแบบพวก C++ เนี่ยมันจะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมันจะไม่เหมือนภาษา Java ที่ว่ามันจะแบบช้ากว่านิดนึงนะฮะรายละเอียดเราจะไม่ลงลึกโอเคป่ะแต่ว่าตัวเกมอ่ะเขียนด้วย C++ และตัวเซิร์ฟเวอร์ของเกมเนี่ยเขียนด้วย Java คือเขียนคนละภาษาซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยฮะเขาเขียนด้วยภาษา Java เพราะว่าอะไรมันจะได้มีคนทำ mod ได้ง่ายๆไง เหมือนแบบพวก mod Minecraft อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเรากด F7 ปิดไปดีกว่านะฮะเกะกะเหลือเกินคราวนี้ฮะเราก็กดนอนนะครับนอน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  ไหนเรามาดูข้าวของเราสิฮะข้าวของเราโตไหมข้าวของเราโตด้วยนะสุดยอดข้าวของเราเนี่ยฮะก็จะโตขนาดที่เรานอนด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งมันก็คล้ายๆกับเกม Mini World นะฮะแต่ว่าเกม Minecraft ไม่นะฮะแย่ อยู่ดีๆก็มีการขิงใช่ฮะถ้าเกิดสมมติเราถือท็อตไว้มือซ้ายถูกต้องป่ะฮะแล้วมือของเราว่างเนี่ยเราสามารถคลิกขวาเพื่อวางท็อตได้นะฮะอันนี้ผมเพิ่งรู้แล้วในขณะเดียวกันปิดไฟได้ด้วย <laughs> ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟและระหว่างเรารอข้าวโตเนี่ยฮะเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะฮะคราวนี้ฮะเราจะทำท็อตไปเยอะๆด้วยเช่นกันนะฮะเราทำท็อตมานี่ครับทำมาแบบนี้แบบนี้ไปหาถ้ำลงกันดีกว่านะฮะซึ่งถ้ำของเราเนี่ยฮะไหนดูซิมีบริเวณแถวไหนบ้าง สวัสดีครับพี่หมี <laughs> หมีอยู่ข้างหน้านะฮะแถวนี้อันตรายเหลือเกินแถวนี้ถ้ำใช่ไหมฮะมันคือถ้ำใช่ไหมมันคือถ้ำนะฮะยอดเยี่ยมคราวนี้ฮะเราก็สามารถที่จะลงไปข้างล่างนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะที่ขุดแป๊บหนึ่งนะ pickaxe ของเราโอเคฮะเราเพียงพอคือเราเล่น Minecraft มากเกินไปไงคราวนี้พอเราอยู่ในถ้ำมืดๆเนี่ยฮะเราก็จะแบบมีความกลัวนิดนึงนะฮะใช่จนว้า ใช่ผมก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิมแหละฮะผมก็กลัวอยู่เหมือนเดิมฮะกลัวอยู่เหมือนเดิมมีตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรมีตัวอะไร โอ้ มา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  เอาดาบสิครับเอาดาบมาเอาดาบมา แล้วหมามันเข้าไปทำอะไรข้างล่างอะเฮ้ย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 รู้สึกผมจะเอาผิดอุปกรณ์แบบนี้ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอสิ่งมีชีวิตข้างล่างอุปกรณ์ดีๆของเรามันหายไปไหนเนี่ยโอเคฮะเอาขวานตัดไม้เอาออกไปข้างหลังเดี๋ยวนี้เลยอุปกรณ์ทำสวนจะเอามาลงเหมืองทำเพื่อนะฮะเอาไปเดี๋ยวนี้เลยฮะโอเคฮะเราลงไปในเหมืองอีกรอบหนึ่งนะฮะสังเกตว่าข้างหน้าเห็นป่ะฮะมันจะมีแบบแร่เรืองแสงอยู่นั่นแหละฮะคือสิ่งที่เราต้องการนะครับโอเคครับเราขออนุญาตเงียบๆแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้เย่ไหนดูสิฮะไม่มี creeper ครับเกมนี้ไม่มี creeper ฮะน่ากลัว โอเคเดี๋ยวกลับไปขุดแร่แป๊บหนึ่งนะฮะแร่ทองแดงที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้อันนี้ถ้าเราทุบไปได้อะไรไหมไม่ได้นะฮะเย้นี่ครับแร่ทองแดงขอบคุณครับเราต้องการทองแดงอีกเยอะมากๆฮะ <laughs> ทองแดงเย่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 มุมมองอย่างนี้เราก็จะสามารถเดินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะฮะข้างหน้ารู้สึกจะมีสิ่งมีชีวิตค้างคาวดูดเลือดใช่ไหมค้างคาวดูดเลือดใช่ไหมสวัสดีครับค้างคาวมันจะงับเราไหมค้างคาวตามีแสงอ่ะ เขาจะทำอะไรเราไหมแต่ดูแล้วไม่น่ามีพิษมีภัยเลยอ่ะ สวัสดีครับเรามาทดลองกันสิฮะว่าค้างคาวมีพิษมีภัยกับเราไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ถ้าเกิดเราตบเขาเราจะได้อะไรไหม อ๋อไม่นะ อ๋อรู้สึกแย่มากเลยที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้คืออยากรู้ว่ามันได้ item อะไรบ้างไงนะฮะนั่นคือหนูโอเคครับตาสีแดงๆแบบนั้นไม่น่าจะใช่สิ่งมีชีวิตที่ดีสักเท่าไหร่เอ๊ะมันคืออะไรนะมนุษย์โอเคฮะคราวนี้มันจะไม่งับเราใช่ไหม ว้ายมันงับมันงับมันมาแล้วจุบจุบโอเคฮะคือถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปใกล้เขามากๆเขาก็จะทำอะไรเรา <laughs> ไม่รู้คือเราเพิ่งมาเล่นเกมนี้ไงเราก็แบบระแวงเอาไว้ก่อนนะฮะสวัสดีครับนะฮะคราวนี้เราก็จะให้จ้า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  คือถ้าเกิดมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรภายในเกมเนี่ยฮะเราสามารถมองเห็นได้เพราะว่าตามันจะมีสีต่างๆน่ากลัว <laughs> ทำไมมันต้องมีหัวกะโหลกอยู่ที่พื้นอย่างนี้ด้วย ถ้ามันเป็นเกมแบบสยองขวัญเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็จะมีแบบตัวกะโหลกแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมานะฮะ ไม่เอาไม่เอาปากไม่ดีปากไม่ดีรู้สึกว่ามันจะเป็นถ้ำที่ลึกมากนะฮะลึกมากแล้วมันก็ไม่มีแร่อะไรเลยซึ่งเราก็ได้แร่ทองแดงมาเพิ่มเติมโอเคอ่ะขอบคุณครับลงเหมืองมันก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะบางทีถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้กลัวก็ลากเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะโอเคไหนดูซิมีแร่อะไรอีกหรือเปล่าอันนี้คือเห็ดโอเคคือค้างคาวเนี่ยฮะเขาไม่ทำอะไรเรานะฮะดังนั้นไม่ต้องไปทำอะไรเขาฮะสงสารมันจะมีแต่ไอ้เจ้าหนูเนี่ยแหละฮะที่ว่ามันทำอะไรเรานะฮะโอชิบโอเคฮะค้างคาวไม่ทำอะไรนะฮะค้างคาวไม่ทำอะไรนะฮะจ้าเอ๋จ้าเอ๋ ดูดีนอนอ๋อ เขาไม่ทำอะไรเราหรอกพูดถึง AI ในเกมอันนี้เนี่ยฮะมันก็ดูสมจริงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบพอเข้าใกล้ปุ๊บมันก็จะตบเราอย่างเดียวฮะอย่างหนูเนี่ยมันก็ยังมีแบบวิเคราะห์ว่าแบบเอ๊ะจะโจมตีผู้เล่นดีไหมเนาะโจมตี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 มาเลยแล้วกันนะฮะเอ้ยจ๋าเอ้ยจ๋าจ๋าเอ้ยจ๋าเฮ้ทางตรงนี้มันไปต่อได้ไหมเนาะแป๊บหนึ่งนะฮะทางตรงนี้มันไปต่อได้นะฮะ น่ากลัวจังเลยนิดนึงแร่มันหายากเย็นจังเลยเฮ้โอเคฮะนี่คือแร่อะไรฮะแร่ทองแดงเอาแย่แป๊บหนึ่งนะสีของหินมันเปลี่ยนไปป่ะนี่คือเราอยู่ลึกกว่าเดิมใช่ไหมฮะน่าจะแน่เลยครับอันนี้คืออะไรครับบะซอลเราลงมาลึกกว่าเดิมนะฮะอายา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างล่างมันจะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่า อาจจะมีแร่ดีๆรออยู่ก็ได้นะฮะเนี่ยเห็นป่ะฮะแร่มันอยู่เยอะมากเฮ้ยโอเคฮะแร่ทองแดงเยอะดีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ไหนดูซิข้างบนไม่มีอะไรนะฮะโอเคแล้วตอนนี้อุปกรณ์ pickaxe ของเราก็พังเป็นที่เรียบร้อยครับเรา มี pickaxe สำรองอยู่นะฮะเอาอันนี้มาใช้นิดนึงอ๋อการลงเหมืองบรรยากาศมันเหงาเหลือเกินอู้แร่ copper แร่ทองแดงนะฮะ นั่นแร่อะไรอ่ะอู้ <laughs> ทองแดงเยอะจังเลย ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ดีนะฮะบริเวณตรงนี้เนี่ยฮะเรายังไปบุกไม่หมดเลยนะฮะเราสามารถลงไปลึกได้อีกนะฮะโอเคฮะเรามาตรงนี้นิดนึงนะฮะไหนดูซิมีอะไรเห็นเขียวๆแล้วก็แบบ สมองอะนะเล่น Minecraft มา15 ปีเห็นเขียวๆแล้วก็ตกใจให้จ้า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 โอเค โอเคฮะมันก็มีถ้ำที่เยอะเหลือเกินขออนุญาตลดเสียงนี้นะฮะ ambient volume เสียงเหมือนเราเล่นเกม Portal อยู่ยังไงก็ไม่รู้ปิดก่อนเหมือนเล่น Portal 2 แล้วกาดอนมันกำลังจะออกมายังไงอย่างนั้นอะแป๊บหนึ่งนะฮะไอเทมแต่ละไอเทมเนี่ยฮะมันซ้อนได้ไม่เท่ากันเหรออย่างอันนี้เนี่ยแร่ copper ore เห็นป่ะฮะอันเนี้ยมัน25เรียบร้อยอันนี้23เนี่ยเห็นป่ะฮะมันซ้อนกันไม่ได้ ในที่สุดฮะออกมาสู่โลกภายนอกทำไมเกมมันมีปัญหาหรือเปล่าเห็นป่ะฮะน้ำรู้สึกว่ามันกระพริบปิ๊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 บเหมือนกันนะฮะ เกมมันเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ Early Access Early Access โอเคครับแถวนี้มีถ้ำด้วยเหมือนกันแฮะเพิ่งรู้เนี่ยฮะตรงนี้นะมีถ้ำนะจำไว้โอเคป่ะก้อนขาวๆนี้นะก้อนนี้ก้อนนี้ซึ่งไอ้ก้อนนี้มันคือก้อนอะไรมันมีเหตุอะไรมันมาอยู่ตรงนี้นี่ดูซิ มันก็ไม่มีเหตุอะไรหรอกอ่ะเราแปะไฟให้มันสว่างสักนิดนึงนะฮะเย้ให้จ้าโอ้โจโอ้โจ เอาสิโอเคตอนนี้ฮะข้าวของเราโตเรียบร้อยครับน่าสนใจนะฮะก็ถือว่าเติบโตเร็วเหมือนกันขนาดเราไม่อยู่ในพื้นที่แถวนี้เนี่ยฮะมันก็สามารถเติบโตได้นะฮะโอเคคราวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาอยากออกไปก่อนเราเอาแร่ copper ทองแดงเนี่ยฮะมาเผาในนี้ก่อนแล้วกันครับใส่เข้าไปเลยนะฮะแล้วเราก็กด turn on รอสักครู่ระหว่างนี้ฮะเราก็มาเก็บเกี่ยวข้าวของเราสักนิดนึงเนี่ยเราก็กดเก็บอย่างนี้ครับเย้แล้วคราวนี้ฮะพอเราเก็บเนี่ยเราก็จะได้ไอ้เจ้า Essence of Life ตรงนี้กลับมาเพิ่มเติมด้วยซึ่งเราก็จะเก็บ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 อย่างนี้นะฮะเย้เย้ เราสามารถกดทุบคลิกซ้ายได้ไหมอ่ะลองดูนะถ้าเกิดเราทุบนะฮะ ก็ได้เหมือนกันF มันก็จะเข้าตัวเราเลย โอเคฮะมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะฮะอันนี้มันกลายเป็นดินใช่ไหมถ้าอยากรู้ว่าไอเทมที่เรากำลังมองเนี่ยมันคือไอเทมอะไรนะฮะเรากด F7 แล้วเราก็ดูด้านนี้เขาจะเขียนอยู่ว่ามันเป็นดินโคลนเราอาจจะต้องมานั่งพรวนดินใหม่อะนะฮะคราวนี้ฮะเราก็สามารถที่จะแบบกด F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  นี่กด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 การเก็บข้าวเนี่ยฮะอาจจะไม่เท่า Minecraft สักเท่าไหร่นะ Minecraft นี่เรากดมาแล้วเราก็ลากไปได้เลยใช่ไหมมันก็จะมันกว่าอันนี้มันก็จะแบบ slow life นิดนึงนะฮะแล้วเราก็มาเก็บเมล็ด wheat เพิ่มเติมครับแล้วเราก็ซื้อเมล็ด นี่แหละฮะวิธีการทำฟาร์มโอเคเราต้องรีบปลูกพืชแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยฮะดินมันเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเราพรวนดินแป๊บนึงนะฮะนี่พรวนดินแล้วเราก็ปลูกปลูกปลูกแบบนี้แวบชวบชวบชวบตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้เจ้าต้นไม้อันนี้เนี่ยฮะมันจะเจริญเติบโตเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเราตัดแต่ต้นใหญ่แล้วกันนะฮะต้นเล็กเวลาตัดเนี่ยฮะมันไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ดังนั้นเราตัดแบบนี้ไปก่อนโอ้ย เราจะต้องเป็นคนดีตัดไม้ถึงรากถึงโคนแบบนี้ไหมเนี่ยฮะแล้วเราก็ปีนขึ้นมาแบบนี้โอเคให้ยาโอเคฮะแล้วเราก็ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆปีนขึ้นมาเนี่ยผมเริ่มจะเสียนิสัยแล้วเนี่ยพอเราปีนบล็อกสูงๆแบบนี้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูกลับไปเล่น Minecraft ลำบากบางทีก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าเกม Minecraft เนี่ยฮะกับ Hytale เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงกลุ่มคนเล่น Minecraft ก็อาจจะเล่น Minecraft เหมือนเดิมมั้งนะฮะกลุ่มคนเล่น Hytale ก็จะมาเล่น Hytale มันคนละกลุ่มเป้าหมายกันอะถ้าเกิดสมมติใครที่ชอบสร้างก็อาจจะอยู่ Minecraft เหมือนเดิมต่อไปมั้งนะฮะไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบ PVP เนี่ยบอกเลย Hytale เนี่ยตอบโจทย์มากเพราะว่ามันมีอาวุธให้เราเลือกเนี่ยหลายอย่างรอดูอนาคตกันต่อไปฮะอนาคต Hytale เนี่ยมันอาจจะมีเครื่องร่อน elytra ก็ได้มั้งนะฮะใครจะไปรู้ <laughs> แต่เครื่องร่อน elytra ไม่ได้หรอกฮะเดี๋ยวโดนฟ้องแล้วก็อย่างที่ว่านั่นแหละฮะเกม Hytale เนี่ยมันใช้สเปคค่อนข้างเยอะแล้วมันเล่นในพวกมือถือแท็บเล็ต Android เนี่ยไม่ได้อย่างอันนี้เนี่ยมันต้องเล่นในคอม PC เท่านั้นนะฮะยังมีคนขยันถามผมมาเหลือเกินว่าพี่ครับพี่ครับมันเล่นในมือถือได้ไหมครับมันเล่นไม่ได้โอเคยอดเยี่ยมฮะแล้วเราก็ได้แร่มานะครับขอบคุณครับซึ่งเราก็สามารถทำอุปกรณ์ดีๆได้นะฮะ Copper Sword น่าสนใจมี item อะไรอีกฮะมี ไหนอันไหนน่าสนใจมันแล้วแต่ว่าใครจะชอบแนวแบบไหนเลยฮะชอบอาวุธระยะประชิดชอบแบบอู้มีธนูอย่างนี้ด้วย น่าสนใจโจมตี20อู้น่าสนใจน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับดังนั้นฮะเรากด craft มาเลยครับเย้ตึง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  <laughs> ต้องลองของซะหน่อยแหละฮะเดี๋ยวเราไปหา monster ตบละกันโอเคป่ะฮะเดี๋ยวค่อยไหนเราสามารถทำอะไรได้อีกฮะเราจะทำโล่เอาไว้สักนิดนึงดีป่ะฮะเอาซะหน่อยละกันฮะไหนๆก็แล้วฮะเย้ราคาโล่มันไม่ได้แพงขนาดนั้นไงฮะเนี่ยมันใช้แค่แบบ2ก้อนเองคราวนี้เรากดตัวแท็บอย่างนี้นิดนึงนะฮะเอาโล่มาไว้แบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะฮะอ่ะถือทอดนะจ๊ะอ่ะถือโล่ถือโล่คราวนี้ฮะถ้าเกิดเราจะใช้โล่เราคลิกขวา แล้วในขณะเดียวกันฮะโล่เนี่ยเราสามารถกดคลิกซ้ายตึ๊บนะฮะเพื่อเอาโล่กระแทก monster ได้ด้วย ทำไมพระจันทร์สีมันน่ากลัวจังเลย หรือว่าคืนนี้เป็นพระจันทร์คืนเดือนมืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะนะฮะเพราะว่าช่วงแรกๆที่เราเล่นเนี่ยฮะเรามองพระจันทร์มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงสว่างใช่ไหมอันนี้พระจันทร์มืดตึ๊บเลยนะฮะแชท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 ข้างหน้าอะไรอะข้างหน้าอะไรอะ ตาเขียวๆอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่ monster ธรรมดาใช่ไหม คือพอพูดว่าค่ำคืนเดือนมืดแล้วมันก็มีตัวตาเขียวๆปกติมันไม่มีตัวตาเขียวๆนะเฮ้ย แล้วมอไซค์ก็ขยันผ่านหน้าบ้านผมเหลือเกิน มันไม่ใช่ตัวปกติใช่ไหมครับผมว่ามันไม่ใช่ตัวปกติว้ายโอ้ยตกใจหมดเลยพาผมออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยน่ากลัวคือเราขุดต้นไม้แล้วเราก็อย่าลืมอุดรูให้ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นกับดักตัวเองนะฮะมันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาเว้ยมันไม่ใช่ตัวธรรมดาโอเคครับมันต้องเป็นตัวอะไรที่โหดในยามค่ำคืนแน่ๆแล้วผมขนลุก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 อีกแล้วขนลุกอีกแล้ว ขนลุกอีกแล้วโอเคฮะ เอ๊ะ มันไม่ใช่ monster ตัวนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะเอ๊ะถ้าเกิดเราเขาจะทำอะไรเราไหม เขาจะทำอะไรเราไหม มันไม่ใช่ monster ธรรมดาเว้ย แป๊บนึงนะมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเพราะว่ามันจะหนีเรา โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะเราปรับเป็นท็อตอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็วิ่งตามเข้าไปสิเขาวิ่งหนีเราอะโอเคสมมตินะฮะเราวิ่งตบเขานะฮะ เขาโจมตีเราได้ไหม ว้ายเสียงอะไร ว้ายหมีมาหมีมาหมีมาหมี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  ขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้วอีกเจ้าเกมบ้าเนี่ย แต่เมื่อกี้ฮะเราตบ monster ได้ถูกต้องมาแล้วมัน drop item สีม่วงๆอะไรสักอย่างด้วยไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ครับเรานอนดีกว่าครับนอนนอนนอนข้ามคืนไปครับข้ามไปเลยครับ คืออย่าง item หมีหรือสัตว์ป่าทั่วไปเนี่ยฮะมันก็จะไม่ตาเรืองแสงถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าไอตัวกลางคืนนะมันเหมือนตัวดักแด้อะไรสักอย่างแล้วตามันเรืองแสงอ่ะนั่นนั่น item ข้างหน้านั้น item ข้างหน้านั้นนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้ยไอเจ้าหมีคือผมจะวิ่งมาเอา item เฉยๆ โอ้ยบากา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 ทำไมมันต้องมีหมีอยู่แถวบ้านด้วยเนี่ยนี่ครับตอนนี้ข้าวของเรากำลังจะเริ่มเติบโตเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะเก็บเกี่ยวเลยไหมอ่ะเก็บนะฮะนี่ครับเก็บนะฮะมันเริ่มโตบางส่วนแล้วครับโอเค แล้วเราก็ซื้อเมล็ดต่อครับเย่พวกกิ่งไม้พวกนี้นี่มันเกะกะเหมือนกันนะผมทุบเลยได้ไหมเนี่ยกิ่งไม้พวกเนี้ยเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยเกะกะมากนี่นี่นี่กิ่งไม้กิ่งไม้แล้วทำไมต้นเบอร์รี่เรามันลอยได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดเราทุบปุ๊บนี่ต้นเบอร์รี่เราก็จะหายไปเลยไม่ ตัดไม้ครับนี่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 ต้นไม้แถวบ้านมันจะได้แบบโล่งๆนิดนึงครับโอ้เย่ ฟินมากมันคือต้นไม้อะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนี้ <laughs> เป็นต้นไม้ที่หนามากต้นไม้พันปีหรือเปล่าฮะโอ้ และนี่คือสภาพนะฮะหลังจากเราเคลียร์ต้นไม้เสร็จนะฮะดูดิรากต้นไม้มันลึกขนาดไหนฮะลึกมากตัดต้นไม้นานขนาดข้าวเราโตเรียบร้อยแล้วอะ <laughs> คิดสภาพโอเคเก็บเกี่ยวผลผลิตครับนี่เก็บกด F ค้างไปเลยก็ได้นะฮะแต่มันจะมันกว่านี้เนาะถ้าเกิดสมมุติเราสามารถกดเมาส์แล้วเราลากแบบเกม Minecraft อะเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนบล็อกหญ้าเป็นชนิดต่างๆได้ด้วยนะฮะมหัศจรรย์แป๊บแล้วก็ยังมี item บางอย่างที่ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ และที่พรวนดินของเรามันก็กำลังจะพังไปอีกแล้วนะฮะพรวนดินพัง พังเรียบร้อยครับถ้าอุปกรณ์พังเนี่ยฮะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซ่อมหรือเราจะโยนทิ้งนะฮะซึ่งแน่นอนครับเราโยนทิ้งแล้วกันเพราะอุปกรณ์ซ่อมเนี่ยเห็นป่ะฮะมันต้องใช้อะไรมันต้องใช้เหล็กโอ้ยย่อราคาแพงดังนั้นครับโยนทิ้งไปเลยครับตุ้ยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีคำถามนะครับว่าเกมนี้มันมีการ enchant หรือตีบวก item หรือเปล่าโดยเบื้องต้นครับตอนนี้ยังไม่มีนะฮะคือถ้ามันตี unbreaking ได้ผมก็คงจะตีแหละฮะแต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่เกม Minecraft โอเคป่ะสงสัยนิดนึงฮะถ้าเกิดสมมติเรามาที่บริเวณที่ปลูกพืชตรงนี้แล้วเราเหยียบย่ำ เหยียบย่ำ <laughs> เหยียบย่ำข้าวเด้งไหมข้าวเด้งไหมไม่เด้งไม่เด้งนะฮะไม่เด้งไม่เด้งและไหนๆก็แล้วฮะเรามาทำ workbench อีกหนึ่งอันเลยแล้วกันฮะอันนี้สำหรับคนก่อสร้างนะฮะถ้าใครที่ชอบก่อสร้างอาจจำเป็นที่จะต้องใช้โต๊ะวิเศษอันนี้ครับแปะเข้าไปครับไหนดูซิเราสามารถเปลี่ยนบล็อกอะไรได้บ้างเราสามารถเอา plant fiber ใส่เข้ามาอ๋อ เอา plant fiber ใส่เข้ามาแล้วเราก็สามารถทำเส้นเชือกได้โอ้น่าสนใจนี่ดีกว่าครับเอาไว้ทำท็อตดีกว่าครับ plant fiber ฮะนี่ฮะเรา craft torch อย่างนี้ดีกว่าครับมีประโยชน์กว่าตั้งเยอะและเกม Hytale ดีหนึ่งอย่างคือเราสามารถให้มันจัดเรียงไอเทมอัตโนมัติได้โดยการกดปุ่มตรงนี้แล้วมันก็จะจัดเรียงไอเทมให้เราเลยคือถ้าเกม Minecraft เนี่ยเราก็ต้องลง mod วิเศษให้มันจัดไอเทมใช่ไหมฮะอันนี้คือนี่ฮะตัวเกมแถมมาเรียบร้อยอันนี้คืออะไรอะ High Unknown Receive อ๋อเราสามารถค้นหาได้ด้วยและอันนี้คืออะไรอีกฮะ ที่ตากหนังอย่างนั้นเหรอน่าสนใจโอเคฮะเรากด craft ด้วยเช่นกันฮะคือเราไม่ craft วันนี้เราก็ต้อง craft วันหน้าอยู่ดีดังนั้นฮะเราก็ลองของใหม่ๆไปเลยแล้วกันโต๊ะ workbench เราอยู่นี่ครับนี่ฮะแปะเข้าไปครับ เหมือนเปิดร้านค้าแผงลอยเลย เราสามารถแปลงอะไรได้บ้างอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับหนังสัตว์บางๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหนังสัตว์ที่หนาขึ้นมาระดับกลางนิดนึงแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอ่ะไม่มั่วนะฮะเอามาตากแห้งฮะเอามาตากเอามาแบบนี้ฮะแบบนี้ รอสักครู่โอเคป่ะอันเนี้ยมันเป็นหนังที่ว่าเหมือนแบบเพิ่งได้จากสัตว์มานะฮะยังไม่ได้ผ่านการแปรรูปอะไรต้องเอามาตากแห้งแป๊บหนึ่งแล้วพอเราตากแห้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเห็นไอเทมใช่ไหมฮะหน้าตามันจะแบบยุยๆแบบนี้นี่เห็นป่ะมันก็จะมีระเบียบมากยิ่งขึ้น โอเค ดังนั้นฮะเรามีหนังสัตว์อะไรเอาไปตากแห้งให้หมดเลยโอเคเราสามารถทำอะไรกับ wheat ได้บ้างนั่นสิในแคมป์ไฟเนี่ยเราสามารถเอากระหล่ำเนี่ยฮะมาใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เรากด turn on อ่ะลองดูนะฮะว่าเราจะได้เป็นเมนูอะไรไหนๆก็แล้วฮะเราปิ้งเนื้อตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันครับเย้ใช่ฮะ wheat เราก็สามารถเอามาทำอาหารได้เหมือนกันนะฮะมาดูกันโอเคฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเอา wheat แค่ประมาณอันเดียวก่อนฮะอันเดียวเราสามารถทำอะไรกับ wheat ได้บ้างโอเคครับสักครู่สักครู่สมมตินะ wheat แบบนี้นะ ตาดาก็ได้เป็นอาหารแปรรูปที่ดีกว่าเดิมนิดนึงก็คือเหมือนผักปิ้งอย่างน้อยนะมันก็คงดีกว่าเบอร์รี่ระดับหนึ่งแหละฮะแล้วมาเปรียบเทียบกันดีกว่าฮะระหว่างเบอร์รี่เห็นป่ะฮะเราได้ heart regen 1เท่านั้นและอันนี้ฮะเราได้ heart regen แล้วเราก็ได้ stamina boost ด้วยก็คือเลือดเพิ่มเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้าหลอดเหลืองๆนะฮะมันก็เพิ่มเร็วขึ้นด้วยเช่นกันมันก็ดีกว่านิดนึงอะและไอเทมอันนี้มันก็ไม่despawn ไปสักทีนะฮะไอเทมมันช้ามากเลยฮะผมโยนไว้ตรงนี้แล้วกันครับโยนไปลึกๆเลยฮะคราวนี้ฮะเราเข้าสู่ยุคของ AI ใช่ไหมฮะเราก็ใช้ AI ให้เกิดประโยชน์นิดนึงนะฮะแน่นอนครับเราสร้าง custom gem ขึ้นมา if I drop item when will it be despawn เราถามแค่นี้พอฮะแล้วตัว AI เนี่ยมันก็จะรู้ว่าเอ้ยถามเกี่ยวกับHytale อยู่นะจ๊ะแล้วมันก็จะไปไล่ค้นหา ให้หมดเลยนี่แหละครับวิถีคนขี้เกียจจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะมันก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีผมว่าไอ้ต้นเล็กอันนี้เนี่ยฮะมันไม่น่าจะโตแล้วฮะเราตัดมันไปเลยแล้วกันนะฮะรำคาญมันคือถ้ามันจะโตเนี่ยมันก็ควรโตตั้งนานแล้วล่ะอันนี้คือเราเล่นมานานแสนนานนะฮะอ่ะไม่โตก็ไม่ต้องโตครับโอเค เราก็จะได้เฉพาะกิ่งไม้เล็กๆเห็นข้างหน้าไหมฮะจนตอนนี้นะฮะหมีมันก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมไม่ไปไหนด้วยเราสามารถทำอะไรได้อีกฮะเราสามารถทำ workbench furniture ได้นะฮะแน่นอนครับชีวิตดีๆครับทำซะหน่อยแล้วกันเราจะได้มีเก้าอี้นั่งนะฮะเผื่อมันจะได้แบบโลกนี้มีสีสันที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะทำไม workbench เราเยอะไปหมดเลย <laughs> สีสันเราเอาไว้ข้างหลังตรงนี้แล้วกันนะฮะไหนดูซิเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถทำกล่องเก็บของ โอเคแล้วก็กล่องเก็บของอีกชนิดหนึ่งมีกล่องเก็บของอีกหนึ่งชนิดมีกล่องเก็บของหลายแบบดีเหลือเกินนะฮะแล้วเราสามารถทำเตียงได้ด้วยไอ้ย่าไม่ต้องนอนกับพื้นแล้วใช่ไหมน่าสนใจดังนั้นฮะทำเตียงที่มันดีนิดหน่อยแล้วกันนะฮะนี่ครับเรากด craft แบบนี้อ๋อฮะไม่ต้องนอนกับพื้นอีกต่อไปฮะเอาเตียงที่นอนพื้นออกมานี่ฮะเตียงมันดูน่าเศร้ามากเลยฮะเราเอาเตียงที่ดีกว่าเดิมนะฮะแปะ มันหันที่ทางไหนเนี่ยนี่เวลานอนนะฮะมันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงนะฮะเยี่ยมโอเคแล้วตอนนี้ฝนก็ตกนะฮะมันทำให้พืชของเราเนี่ยฮะเจริญเติบโตเร็วกว่าเดิมด้วยเยี่ยมนี่ฮะมันก็เจริญเติบโตนี่โตโตโตดิบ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 โอ้เย่มีความสวยงามนี่ฮะโตต่อหน้าต่อตาเลยเป็นแอนิเมชันการเติบโตข้าวที่มีความดูดีแป๊บหนึ่งนะพอเราคลิกขวาแบบนี้เอ้ยมันเป็นการ บังคับบล็อกอัปเดต เอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บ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 ดูนี่นะดูนะดูนะดูนะหนึ่งสองสามอ่ะดึงดึงเอ้ยข้าวโตเฮ้ยโอเคครับอ่ะดึงดึงเฮ้ยอ่ะดึงดึงนี่คือวิธีทำให้ข้าวโตแบบรวดเร็วนะฮะนี่ฮะเราก็ ต้องมีการกระตุ้นนิดนึงนี่ครับกระตุ้นกระตุ้นไม่ได้นะฮะกระตุ้น แล้วเราก็นอนเตียงใหม่ของเราครับเย่ และข้าวของเราก็เติบโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนอนคืนเดียวข้าวโตเร็วมากถ้าเกิดเราแปะท็อตอย่างนี้มันจะกระตุ้นให้ข้าวโตอีกได้ไหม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 ไม่ได้นะฮะอ๋อ และในคลิปนี้ฮะเราก็ได้ลงเหมืองเพิ่มเติมนะฮะได้แร่ทองแดงมาเยอะมากๆแล้วเราก็ได้ปลูกข้าวด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งข้าวอันนี้เนี่ยฮะมันก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเบอร์รี่นิดนึงนะฮะก็เป็นอาหารช่วงแรกๆที่ดีและเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปฮะเราจะมาลงเหมืองกันต่อละกันนะฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเล่น Hytale กันต่อในภายคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊าย ถ้าชอบซีรีส์เอาชีวิตรอด Hytale อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย